สวัสดีครับ ตอนนี้ ถึงแล้วภูสอยดาว ตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่ อันนี้คือที่ทำการ ลงทะเบียนภูสอยดาว บรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านสวัสดิการ ก่อนจะขึ้นยอด สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นภูสอยดาว ไป มาเลย โอ้ย บรรยากาศ นี่ไม่ได้แกล้งหอบนะหอบจริง หอบหนักมาก เดือดเลยอะ มีทางข้างหน้านะ โอ้ สุดจริง โอ้ ใครบอกว่าไม่เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก น้ำตก โอ้โห ไม่ไหว
แต่ขาอ่อน
เป็นไงบ้างแต่ละคน
สบาย นอนนู้นเนี่ยสบายสุดแล้ว
โอ้โหนี่ยังไม่ถึงเนินส่งย่าเลยนะ เอาเรื่องว่ะ เป็นไง วันนี้ได้มาเดินรู้สึกเป็นไง
รู้สึกเหนื่อย
ตอนนี้กำลังจะเข้าป่ากล้วย ไปลุยกันต่อ นี่เดี๋ยวมาดูน้ำหนักเท่าไหร่ครับคุณลุง
50 กว่าครับ50 กว่าครับ
เป็นไงสภาพ
น้ำหนักตัวหรือน้ำหนักกระสอบ
ก็ รอแรกเหมือนกันแหละครับ แต่ก็ต้องไปครับ
รอแรก ดูสภาพโอ้โห50 โล
เมื่อกี้นักท่องเที่ยวมาเป้แล้วขากงเลยขาสั้นเลย
<laughs>
ไปไม่ไหว ก็ต้องประคองกลับมาที่เดิม
ดูหุ่นนะเขาเป็นไงผอมเพรียว หล่อไหมเนี่ยหล่อที่สุดในภูสอยดาวแล้ว
ก็ตอนไม่ใส่ฟันปลอมก็หล่อครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ใส่ฟันปลอมไม่ค่อยหล่อครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับนะข้างบน
ครับผมครับผม ครับผม เดินทางก่อนแล้วครับ
ไปครับ
ค่อยๆเดินครับ
เดี๋ยวลุยกันต่อ
รับรองรีบเดินแล้วเวลาตะคริวจะกินครับ
ครับผม
นี่มาดูทีมงานเรา3 คน สภาพ สุดมาก
ไป ไปต่อไหม รอแล้ว เอาไปล้างเท้าหน่อย
สู้ๆพี่สู้ๆ โอ้โหนี่เลยเหรอ ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อย คนหนึ่งกิโลพี่ คนหนึ่งกิโล
คนละ30
30โอ้โห ไป เนินแรก เนินส่งญาติ เป็นไง
หมดทุกอย่าง หมดทุกอย่าง
คือ
หมดแล้ว
ตัด ท่านเอาโกโก้มาถ่ายพวกเรา
นี่ก็หมุนอย่างนี้ไง
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่หมุนอย่างนี้ไปก่อน นี่กำลังเดินลงตัวปิวเลย
ใช่
เห็นไง
อย่างเงี้ยดีนะจริงๆตอนขึ้นมาน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
โดนค่าตาชั่งไปเท่าไหร่
35 โลน่าจะประมาณ1,050 บาท จุดนี้ได้แล้วก็คุ้มแล้ว
จะกลับไปคุยได้ว่ารองเท้าลื่นขนาดนี้
ยังสวยตั้ง
เดี๋ยวเรากำลังเดินลงตอนนี้ ที่เนินมรณะ
สวยเลย
ยังไม่ถึงเนินมรณะมรณะเลยนะ
ดูทางลง
ไม่เนี่ยแต่คือลงไปก็คือเนินมรณะ ไอ้พวก
ทางลงนี่ชันมาก ชันมากแลกกับวิวแบบโอ้โหวิวแบบว่าตื่นตาแบบร้องว้าวอ่ะ
อยู่100 ล้านอ่ะ
แต่ถ้ามาช่วงกลางคืนนะโอ้โหแบบสุดมาก บรรยากาศดาวเต็มถ้ามาในช่วงแบบ เดือนปิดนะพวกนะ เฮ้ยเดือนมืดอ่ะโอ้โหแบบ ดาวนี่เต็มมาก เมื่อวานพระจันทร์นี่สวยมาก แบบตึงตา พูดคำเดียวมาครั้งแรกนี่โอ้โหแม่งร้องว้าวอ่ะ ว้าวจริงๆ เห็นใช่ไหม
ใช่
นี่ดูลงเป็นไงทางลง เฮ้ยขอโทษนะครับ ไหนครับไม้ trekking
นี่ครับไม้ trekking ตอนซื้อนี่แบบว่ามีสปริงนะ
แล้วตอนลงอ่ะ
ตอนลงนี่เป็นไม้ไผ่ครับ มีประโยชน์เป็นฟืน
เป็นฟืน
ใช้เป็นฟืนแทนได้
แต่สภาพที่ลงมา ไม่ไหว สภาพไม่มีกระเป๋า19 โลสบายมาก ชิลมาก เดินเลื่นๆ
ไอ้ก๊อฟโป่ง
อ้าวกูยังไม่ชนเลยมันดกเลย
แต่มีคนหนึ่งพี่ไอ้
ก็มันไม่ถึงอ่ะ
ไอ้
ก็ชนไง
นี่ไงพี่เขารอชนอยู่นี่ไงเอาใหม่
มันจะมีพี่คนหนึ่งที่
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
จำชื่อไม่ได้
ซ่อมด้วย
ชอบขับรถเก่าชอบขับจี๊ปอ่ะ
ซ่อมมาหายนะหาย
แต่ผมมี
ชนชนชนกูจะถึงไหมเนี่ย
เขาทำกาแฟ
สั่งใหม่แล้วจบ
แต่จริงๆเขาบอกหูกลาง
เขาจะชนโอ้โห
อ๋อไม่ใช่ไฟฉายนี่หว่า
น้ำแม่งครึ่งล้อขนาดยก